ก็สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจกันทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Phum Wave Zing กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็กลับมาจากค่ายทหารแล้วนะครับ ก็กลับมาจากค่ายทหารแล้วนะครับ ไอ้เหี้ยหัวล้านเลยสัตว์นะครับ วันนี้เราก็จะมา เสริมไอเทมนะครับ เสริมไอเทมใหม่อีกแล้วนะครับ ซื้ออะไรแต่งเพิ่มให้ปลาวาฬนะครับปลาวาฬ ก็จะเป็นกรองเลสนี้นะครับ ก็กรองเลสนี้จะเป็นแบบว่า ยิงตรงนะครับ ยิงตรงขึ้นจาก เรือนนะครับ เรือน ขึ้นมาบนกรองครับ ด้านบนนี้นะครับ ก็ด้านบนนี้นะครับ ก็ซื้อมา200ได้ครับ
260 บาท
260นะครับ น้องผมเป็นคนซื้อมานะครับ ผมกลับมามันก็จัดมาแล้วนะครับ260แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่า ปลาวาฬคันนี้นะครับมันมีแคมท่อสเตอร์ใช่ไหมครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะมาเปิดกรองกันนะครับเปิดกรองเสริมกรองเลสเข้าไปนะครับ ดูว่ามันจะวิ่งดีกว่าเดิมไหมนะครับ ทุกคลิปเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยว เฮ้ย ก็เดี๋ยวเรามา ถอดนะครับ ถอดชุดสีปีกอะไรพวกนี้ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาใส่กันนะครับ แล้วก็ใส่เสร็จเดี๋ยวจะมาลอง สตาร์ทนะครับ สตาร์ทฟังเสียงดูว่ามันจะวิ่งได้ไหมนะครับ ผมว่ามันก็น่าจะวิ่งได้นะครับ มันก็น่าจะวิ่งได้นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาลอง ถอดกรอบนะครับ ถอดชุดสีนะครับ แล้วก็ใส่กันเลยครับ ก็ไปดูกันเลยครับ ก็ตอนนี้ได้ถอดปีกมันออกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกันนะครับ เราจะตัดนะครับ แล้วก็ ใส่นะครับ ใส่ กรองเลสเข้าไป นะครับ นี่นะครับ จะเห็นได้ว่ามันแตกต่างกันอยู่นะครับ มันจะแตกต่างกันนะครับ ดูนะครับ ขนาดนะครับ คือแบบว่าให้อากาศมันเข้าได้เยอะกว่าเดิมนะครับ เพราะว่านี่คือมันดูดจากกรองนะครับ กรองมันก็ ข้างในมันมีไส้อยู่แล้วนะครับ มันก็ ช้านะครับ อากาศมันจะเข้าช้านะครับ ก็เลยใส่กรองเลสนะครับ คือดูดตรงเข้ามาใน เรือนลิ้นเร่งเลยนะครับ ก็ โอเคครับ เดี๋ยวก็มาดูตอนที่ว่า ใส่กรองเลสกันต่อนะครับ ก็เดี๋ยวไม่แน่นะครับ เดี๋ยวอาจจะ หมกกรองนะครับ ยิงตรงเข้ากรองไปนะครับ ไม่รู้จะถึงไหมนะครับน่าจะถึงนะครับ ก็ยิงตรงเข้ากรองไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อยหา อะไรมาเจาะกรองนะครับ ให้มันเป็นรูนะครับ ให้อากาศมันเข้าไปนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันต่อเลยครับ ก็ตอนนี้ผมถอดกรองเดิมออกแล้วนะครับ นี่นะครับกรองเดิมนะครับวัดกันเลยนะครับ ใหญ่กว่านะครับแล้วก็ดูดตรงเข้าไปเลยนะครับอันนี้มามันจะมีกรองข้างในนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรือนนะครับ เป็นปากเดิมนะครับไม่ได้คว้านเพิ่มอะไรนะครับปากก็ปากเดิมเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวก็จะมา คว้านนะครับคว้านรูนี้เพิ่มนะครับให้ใส่เหล็กเข้าไปได้นะครับ คว้านอยู่ตรงนี้นะครับ อย่างเดียวเลยครับก็ อันนี้ก็น่าจะเอาไปแบบว่านี่อันนี้รูอากาศเข้านะครับอันนี้ครับ อากาศเข้าอยู่แบบนี้นะครับ จะอยู่แบบนี้นะ แล้วก็อันเนี้ยหันเข้าไปด้านหลังนะครับ ตามไปดูนะครับ แป๊บนึง ไอ้เหี้ยมั่วชิบหายเลย มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ปุ๊บ ประมาณนี้แหละครับเนี่ย รูนี้มันจะอยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็ผมว่าจะเจาะรูนี้เพิ่มไปอีกนะครับสักรูนึงนะครับ รูไม่ใหญ่นะครับแต่ว่าเจาะเพิ่มเข้าไปนะครับให้อากาศมันเข้ามากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ คว้านตรงนั้น น่าจะแค่2จุดนี้แหละครับแล้วก็ จะทำยังไงต่อเดี๋ยวก็มาดูกันต่อนะครับแต่ตอนนี้ขอคว้านรูแล้วก็ทำความสะอาด ฝากรองนี้ก่อนนะครับ โอเคครับ ก็โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ได้ เจาะนะครับ จนได้แล้วนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ขันยึดไว้นะครับ กับหัวฉีดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ขันไว้แล้วก็ส่วนตะแกรงนะครับ ผมก็ เปิดไว้แค่ครึ่งหนึ่งนะครับ ตะแกรงนี้เอาใจนะครับแต่ว่าผ้าดักอะไรพวกนี้ ตัดไปครึ่งหนึ่งนะครับ ตัดไปครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ตะแกรงนี้เอาใส่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่า กันเผื่อพวกมีแบบว่ามีแมลงอะไรพวกนี้นะครับ บางทีมีแมลงอะไรพวกนี้ก็ มันจะได้ดักเอาไว้นะครับมันจะได้ไม่เข้าไปใน เรือนลิ้นเร่งนะครับ ก็ผมว่าน่าจะโอเคนะน่าจะดีขึ้นนะครับ ก็ส่วน ลืมบอกไปนะครับ ลืมบอกไปอีกส่วนหนึ่ง อีกชิ้นหนึ่งเดี๋ยวผมจะเจาะนะครับ นี่นะครับ จะเจาะนะครับ รู้สึกว่า เป็นประมาณนี้นะครับก็ผมจะเจาะ รูเพิ่มนะครับเจาะรูเพิ่มไปตรงนี้นะครับ1รูนะครับ ให้อากาศมันเข้าไปนะครับ มากกว่าเดิมนะครับ คือเจาะตรงนี้เพิ่มไป1รูนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยว เสร็จแล้วเดี๋ยวผมทำเจาะทำอะไรใส่ตะแกรงอะไรพวกนี้เสร็จแล้วก็ จะมาถ่ายให้ฟังเสียงกันอีกรอบนึงนะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวขอไปเจาะอะไรพวกนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเราก็ใส่กรองเลสเสร็จแล้วนะครับก็มาดูกันเลยนะครับ ก็นี่นะครับ ก็ใส่เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่ากรองเลสนะครับ มันยาวเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าซื้อมาเขาก็บอกเขาว่าเอาอันที่แบบว่ายิงตรงขึ้นมาหมกกรองนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันยาวเท่าไหร่นะครับ ผมสั่งไปแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ เสียงมันก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ไม่ต้องลองเบิ้ลก็ได้นะครับ เพราะว่าแค่ฟังเสียงของเรือน อย่างเดียวก็ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครสงสัยอะไรนะครับ ก็สอบถามกันมาใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จนสวดมนต์ก่อนนอนกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับ